พร้อมแล่นเรือหานักเตะใหม่นะครับโอ้โหตอนนี้แมนซิตี้เข้าเจรจาคว้าตัวเฌเรมี่โดคูครับคาดว่าค่าตัวประมาณห้าสิบห้าล้านยูโรน่าจะเหมาะเจาะหวานเจี๊ยบนะครับอืมอันนี้เป็นนักข่าวอย่างซาชาทาโวลิเอรี่นะครับได้โพสต์ผ่านทวิตเตอร์บอกว่าแมนซิตี้เนี่ยเดินหน้าในการเสริมทัพอีกครั้งหลังเตรียมเข้าเจรจาคว้าตัวเฌเรมี่โดคูจากแรนส์นะครับคาดว่าค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าล้านยูโร โดคูย้ายมาจากอันเดอร์เลสครับด้วยค่าตัวยี่สิบห้าล้านยูโรในปีสองพันยี่สิบและเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยลงเล่นให้กับแรนส์ไปสามสิบห้าเกมทำได้เจ็ดประตูกับสี่แอสซิสต์ แล้วนักข่าวอย่างซาชาเองครับโพสต์ผ่านทวิตบอกว่าแมนซิตี้กำลังดำเนินการคว้าตัวโดคูมาร่วมทีมมีการเปิดเผยว่าแรนส์ครับคาดว่าจะได้รับข้อเสนอจากแมนซิตี้เนี่ยภายในวันจันทร์หรือว่าวันอังคารนี้และทางแรนส์เนี่ยหวังว่าจะได้ข้อเสนอราวๆหกสิบล้านยูโรแต่มีการบอกว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดเลยที่จะตกลงราคากันได้ที่ราวๆห้าสิบห้าล้านยูโรนะครับ แล้วนักข่าวอย่างซาชาเนี่ยบอกว่าการเจรจากับเงื่อนไขส่วนตัวกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการของฝั่งแมนซิตี้กับเอเย่นของโดคูในช่วงสุดสัปดาห์นี้คาดว่าจะมีผลลัพธ์ที่ดีออกมานะครับ หลังจากที่ริยาดมาเรสอำลาทีมไปไม่นานนี้ครับก็คือว่าเป็นที่ชัดเจนเลยเป๊ป กัวร์ดิโอล่าต้องการเซ็นสัญญาบิ๊กดีลสำหรับนักเตะในตำแหน่งปีกขวา แมนซิตี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับปีกหลายคนนะครับประมาณ สองถึงสาม คนแต่ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังต้องการคว้าตัวโดคูอย่างจริงจังนะครับอืมเจเรมี่โดคูต้องมาตามว่าแมนซิตี้จะเอาจริงมากน้อยขนาดไหนสำหรับนักเตะคนนี้ครับราวๆห้าสิบห้าล้านยูโรพอจับต้องได้สำหรับแมนซิตี้ต้องมาตามเลยฮะ